เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่นี่อัมสเตอร์ดัมเมืองกังหันน้ำ ประเทศนี้เป็นประเทศน้ำ คล้ายๆ กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี อยุธยา นครนายก ซึ่งเราอยู่กับน้ำ สิงห์บุรีก็มีแม่น้ำ ชัยนาทก็มีแม่น้ำ เจ้าพระยาป่าสัก ที่นี่ก็อยู่ใต้น้ำ ประเทศนี้จึงเป็นประเทศ ที่มีความรู้ความสามารถ ในด้านการบริหารจัดการน้ำ เขาจึงต้องมีกังหันน้ำเพื่อที่จะนำน้ำ ไปใช้เพื่อการเกษตรหรือวิทน้ำออกเวลาน้ำท่วม เขาบอกว่าปกติแล้วมีเป็นพันเป็นหมื่นแห่งทุก ไร่นาจะต้องมีกังหันน้ำของตัวเอง แต่ปัจจุบันนี้ก็ มีกังหันลมมาแทนกังหันน้ำ แล้วก็กังหันน้ำแบบนี้ก็เหลือไว้เพียงเพื่อการท่องเที่ยวอย่างที่ท่านทั้งหลายได้เห็นเนี่ย ผู้คนก็สนใจ แท้ที่จริงแล้วมันก็คือเป็นต้นแบบในการ ผลิตกังหัน ในด้านต่างๆเพื่อ ใช้พลังงานทดแทน เราใช้ลม ใช้น้ำ เราใช้ สิ่งทั้งสองอย่างนี้ ผ่านกังหันเช่นเดียวกัน ถ้าท่านทั้งหลายไปโครงการ พระราชดำริบางแห่งก็จะเห็นกังหันน้ำหรือบ้านแมวหมู่บ้านแมวก็จะมีกังหันน้ำ ที่นี่มีธรรมชาติที่คนอยากเห็นมีเลี้ยงวัว มีน้ำ ของเราก็น่าจะเป็นโคกหนองนา โคกหนองนานี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งใหญ่สำหรับที่นี่ อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้นำไปขบคิดกันว่า เรา กับเขาเนี่ยคิดอย่างเดียวกัน แต่เขาในอดีต ทำการเกษตรวันนี้เป็นการท่องเที่ยว วันนี้เรากำลังจะทำการเกษตรเพื่อการเลี้ยงชีพ นั่นคือโคกหนองนาของเราก็อยากจะให้ปรับ ให้โคกหนองนานี้เป็นทั้งการเลี้ยงชีพความอยู่รอดและเป็นการท่องเที่ยวไปด้วยขอเจริญพร